ครั้งหนึ่งพระพุทธเจ้าท่าน เรียกพระราหุลมา แล้วก็ ส่งสอนพระราหุลด้วยการอุปมา ถามว่า กระจกนี่เขาเอาไว้ทำอะไร พระราหุลก็ตอบว่ากระจกนี้ เขาเอาไว้ส่องดู พุทธเจ้าบอกว่าอย่างนั้นแหละถูกต้องแล้ว เธอจง ทำไว้ในใจว่า กายกรรมคือการกระทำทางกาย วจีกรรมคือการกระทำทางวาจา มโนกรรมคือการกระทำทางใจ อะไร การกระทำทางกายวาจาใจนี้ถ้าเป็นไปเพื่อการเบียดเบียนตัวเอง เบียดเบียนผู้อื่น หรือเบียดเบียนทั้งตัวเองและผู้อื่น มีผลมีวิบากอันเป็นทุกข์ ก็ มีผลมีวิบากอันเป็นทุกข์ ไม่พึงกระทำกรรมนั้น ถ้าจะคิดจะทำกรรมนั้นนะ ก็ไม่พึงกระทำถ้ากำลังจะทำก็ให้ละเสีย ถ้าทำแล้ว ก็ให้สำรวมระวังว่าจะไม่ทำอีก นะถ้าการกระทำนั้นนะมีผลอันเป็นทุกข์ มีผลเบียดเบียนเสียดแทง มีทุกข์เป็นวิบากก็ไม่ควรกระทำ แต่การกระทำใดทางกายก็ดีวาจาก็ดีใจก็ดีเป็นไปเพื่อความไม่เบียดเบียนตัวเอง ไม่เบียดเบียนผู้อื่นไม่เบียดเบียนตัวเองและผู้อื่น อีกทั้งมีผลเป็นสุข มีสุขเป็นวิบาก การกระทำนั้นถ้าเกิดคิดจะทำ ก็จงทำกรรมนั้นถ้าทำแล้ว นะก็ขอให้ทำให้เพิ่มพูนมากขึ้น ถ้าทำกำลังทำอยู่นะก็ขอให้เพิ่มพูนมากถ้าทำแล้ว นะก็ขอให้มีความปีติปราโมทย์ร่าเริงใจนะกับความสุขพึงสำเนียกนะท่านบอกทำไว้ในใจอย่างนี้ นะก็จะเกิดความปีติ พอกพูนขึ้น เนี่ยพระองค์ก็ให้ตรัสให้เห็นนะว่า ไม่ว่าจะเป็นการกระทำทางกายวาจาใจ ทั้ง ที่เป็นอกุศลนะก็ควรส่องดูตัวเองว่าไม่ควรทำไม่ควรทำให้เกิดขึ้นควรละเสีย ถ้าทำไปแล้วก็ควรสำรวมระวัง หรือในทางกลับกันนะทำเป็นกรรมดีนะเป็นกุศล นะมีผลเป็นวิบากดี ถ้าคิดจะทำก็ให้ทำเลย ถ้ากำลังทำก็ทำให้เพิ่มพูนมากขึ้นถ้าทำแล้วก็ให้ปีติยินดี ด้วยการกระทำทางกายวาจาใจนั้น โดยสรุปประมาณนี้นะพระราหุลฟังแล้วก็ร่าเริงใจ กับธรรมีกถาที่พระเจ้าแสดง ดังนั้นเนี่ยเราก็เอาบทอย่างเงี้ยโดยย่อที่อาตมาเล่าบทสังเขป มาพิจารณาดูว่าเรามีกระจกส่องตัวเองหรือเปล่า นะส่องตัวเองยังไม่มีอคตินะว่าการกระทำใดของเราในวันนี้ที่เริ่มต้นในวันนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นกายวาจาใจถ้ามันเป็นไปเพื่อความเบียดเบียน ตนเองและผู้อื่น มีทุกข์เป็นวิบาก ก็ขอให้เรา สำรวมระวังอย่าทำนะถ้าทำแล้วก็เป็นอดีตไปแล้วแก้ไขไม่ได้นะก็ขอให้ไม่ทำซ้ำ นะแต่ถ้าการกระทำใดทางกายวาจาใจของเราในวันนี้เนี่ย ถ้าเกิดมันเป็นไปเพื่อความสุข นะไม่เบียดเบียนตัวเองไม่เบียดเบียนผู้อื่น ไม่เบียดเบียนทั้งตัวเองและผู้อื่นและแถมทั้ง มีสุขเป็นวิบากมีผลดีเกิดขึ้น ก็ควรถ้าจะทำก็ควรจะรีบทำ ถ้ากำลังทำก็ให้พอกพูนถ้าทำแล้วก็ให้ร่าเริงใจ นั้นถ้าเกิดเราทำมีคาถานี้ไปลองปรับดูนะเราก็จะเห็นว่าทุกๆวันเนี่ยเรามีโอกาสจะเอากระจกส่องตัวเอง หรือส่องได้ทั้งกลางวันทั้งกลางคืน ส่องได้ทั้งหมดเลยไม่ได้กระจกจริงนะกระจกที่เป็น กระจกในใจเรานะส่องอันนี้ไม่ดีเนาะไม่ทำหรอกพุทธเจ้าสอนไว้อย่างนี้ ทั้งกายวาจาใจอันนี้ดี อันนี้โอเคอันนี้ทำแล้ว มีผลดีเป็นวิบาก มีความสุขเป็นวิบากไม่เบียดเบียนใครทั้งตัวเองและผู้อื่น ถ้าการกระทำอย่างนี้เราควรทำ ถ้าเรามีกระจกส่องตัวเองอย่างนี้อยู่ทุกวันคิดดูว่ากรรมของเรา ทางกายวาจาใจจะเป็นยังไง นะก็ต้องดีแน่นอนนะเราจะเลิกละอุปนิสัยนะที่จะเบียดเบียนตัวเองและผู้อื่นเบียดเบียนตัวเองก็มีได้หลายแบบนะความโกรธเบียดเบียนใคร เบียดเบียนตัวเองก่อนนะแล้วเบียดเบียนผู้อื่นทีหลังความอาฆาตความจองเวรเบียดเบียนใคร เบียดเบียนตัวเองก่อนนะแล้วเบียดเบียนผู้อื่นอีกความโลภก็เบียดเบียนใจตัวเองอาจจะเบียดเบียนผู้อื่นได้อีกถ้าลงมือกระทำความร้อนใจ นะความหงุดหงิดใจบางทีก็เบียดเบียนทั้งตัวเองและผู้อื่น เราก็ควรละไม่ควรกระทำความเมตตา นี่ไม่เบียดเบียนใครนี่ความเมตตาเกื้อกูลตัวเองด้วยเกื้อกูลผู้อื่นด้วย อันนี้ควรทำทั้งต่อหน้าและลับหลัง อันนี้เราก็ดูสติเบียดเบียนใครไหมสติ ไม่เบียดเบียนใครเลยนะมีทั้งประโยชน์ทั้งตัวเองและผู้อื่นพอเรามีสติเราก็ทำไม มีศีล นะมีสติเราก็ระมัดระวังมีความสำรวมระวัง มีสติเราก็เห็นกายเห็นใจ ศึกษากายศึกษาใจตัวเองมีประโยชน์ทั้งตัวเองและผู้อื่น ไม่มีโทษเลยนะมีผลเป็นวิบากดีควรทำอีกสมาธิล่ะปัญญาล่ะเราก็มาสังเกต สิ่งเหล่านี้เป็นกรรมที่มีผลดีเป็นวิบากดี นะเป็นผลพวงที่ดีกับชีวิตเราก็มาสำเนียกมาโอปนยิโกน้อมเข้ามาใส่ตัวแล้วก็ประพฤติปฏิบัติ ผู้ที่รับประโยชน์กับเรานั่นแหละนะไม่ใช่ใครอื่น เนี่ยแค่พระสูตรเดียวที่พระเจ้านะจริงๆเป็นแค่ส่วนหนึ่งของพระสูตรนะ เป็นแค่ส่วนหนึ่งของพระสูตรที่เรากระจกมาส่องตัวเองแล้วส่องแล้วส่องอีกเราจะได้ประโยชน์มากเลย แต่ถ้ากระจกให้คนอื่นส่องอยู่นั่นนะหันกระจกไปด้านอื่นมึงส่องดูมึงส่องดูมึงส่องดู แล้วมึงเป็นยังไงไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยนะ หรือว่าเป็นคนที่จะส่องดูแต่ผู้อื่นก็ไม่ได้ประโยชน์อะไร สมัยอยู่ถ้ำผาแดงมีหินอยู่ก้อนหนึ่ง หลวงตาท่านให้เขียนไว้ตั้งแต่สมัยก่อนแล้วนะ ทีหลังมีคนมาปรับสีให้มันสวยขึ้นท่านบอกว่า เพ่ง คนอื่นเป็นทุกข์ เพ่งตัวเองเป็นสุข ดังนั้นเนี่ยมันก็เป็นการที่เอากระจกส่องตัวเองเพื่อจะพิจารณาละวางในสิ่งที่เราควรละ เจริญ ในสิ่งที่เราควรเจริญก็กลายเป็นผลดีกับชีวิตของเราซึ่งใครๆก็ทำให้ไม่ได้ไปซื้อก็ไม่ได้คนอื่นเดินแทนก็ไม่ได้หายใจแทนก็ไม่ได้ กรรมทางกายวาจาใจเป็นเหตุที่เราต้องสร้างเองฝึกเอง ฝนเองขัดเกลาเองและผู้ได้รับประโยชน์ก็เป็น บุคคลผู้นั้นเองเช่นกันก็ฝากไว้เป็นกำลังใจให้เรามีกระจกส่องธรรมอย่างที่พระเจ้าท่านสอนพระราหุล เพื่อเราเอากระจกนี้ไปส่องตัวเองให้ประพฤติปฏิบัติให้ถูกตรงถูกต้องละสิ่งไม่ดีนะเพื่อประโยชน์และความสุขของตนทุกท่านทุกคนเทอญ